สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอส่งท้ายของงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาส่งท้ายด้วยชุดนี้เลยครับ เป็นเลขสองตัว นะฮะ เอามาแถมท้ายให้นี่นะฮะสองตัวบนครับสูตรปกติเลยฮะ คำนวณแบบแบบง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็จะไป ชมชุดสรุปกันนะครับว่า ผลงานการคำนวณของช่องส่องหวยทั้งหมดนะจะมารวบรวมไว้ที่นี่นะฮะ แล้วก็จะมา เลือกดูกันว่าชุดไหนเด่นไม่เด่นยังไงก็เดี๋ยวติดตามดูขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ว่าตอนแรกนี้เราจะมาดู ชุดแถมท้ายก่อนนะครับก็คือชุด สองตัว ตามสูตรปกตินี่ฮะสองตัวบนครับเน้นบนๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปตามดูกันที่ ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณกันเลยนะครับชุดนี้นะฮะจะเป็นชุดสองตัว สองตัวบนครับ ก็ เน้นบนเลยนะฮะเป็นสูตรปกตินะครับ สูตรปกติ ที่เคยใช้กันประจำอยู่นะฮะ สูตรปกติทั่วไปกันแล้วกันนะฮะ ไม่มีการไม่มีการข้ามงวดนะฮะ แต่มาดูข้อมูลสูตรนะครับ ข้อมูลสูตรนะฮะก็ ใช้เป็นต้นฉบับอยู่นะครับ ก็ เพิ่งจะ คิดสูตรนี้ได้ก็เอามาให้ชมกันนี่นะฮะเป็นต้นฉบับนะครับยังไม่เคยลงที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูล หลักสิบครับ จริงๆแล้วชุดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ปักหลักนะครับ แต่ก็ไปได้ทั้ง กลับไปได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นหลักสิบเน้นไปก่อนนะครับเป็นหลักหมื่นนะครับที่จะใช้นะฮะ หลักหมื่นบวกกับหลัก ร้อย สามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักสิบ หน้า ครั้งที่ หนึ่ง ใช้ แต่ตัวเดียวนะครับเป็นหลักสิบนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลของหลักหน่วยกันครับ ข้อมูลของหลักหน่วยนะครับก็จะใช้เลขหลักแสนนะฮะ บวกกับ หลักร้อยสามตัวหน้า นะฮะ ครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็เป็น บวกด้วยเลขคงที่นะครับบวกด้วยคงที่ คือเลขหนึ่งนะฮะเนี่ยหลักสิบมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ทั้งหน่วยทั้งสิบนะฮะทั้งข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน ที่การคำนวณนะครับแต่ก่อนคำนวณก็ต้องไป นะเอาข้อมูล ที่เป็นผลการออกรางวัลนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดแล้วนะครับ สิบหกเดือนแปดนะครับเลขรางวัลที่หนึ่งมันก็จะอยู่ที่เก้า เก้า สี่นะฮะ แปดหกห้านะครับเลขสองตัวท้ายก็อยู่ที่หกสามนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็หกศูนย์แล้วก็สองนะครับ ครั้งที่สองอยู่ที่สอง สี่แล้วก็เจ็ดครับ ข้อมูลในเท่านี้นะครับ แล้วก็เอามาดูวันที่หนึ่งเดือน เก้าครับ หนึ่งเดือนเก้านะครับข้อมูลก็คือห้าศูนย์หกนะฮะ สามห้าแล้วก็หกนะครับสองตัวก็อยู่ที่สามหนึ่งนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับครั้งที่สองก็ ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองครับ มาต่อกันที่งวดประจำวันที่สิบหก เดือน เก้าครับสิบหกเดือนเก้านะฮะ ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็หกสี่หกครับ สองตัวท้ายอยู่ที่ห้าแปดนะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์นะครับครั้งที่สอง ห้าหนึ่งแล้วก็สองนะครับ มาต่อกันที่งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนสิบครับ รางวัลที่หนึ่งมันอยู่ที่แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด สองตัวท้ายอยู่ที่เจ็ดเจ็ดนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ แปดสี่แล้วก็สามนะครับครั้งที่สอง อยู่ที่ ห้าสามสองครับ ต่อกันงวดที่หนึ่งเดือนสิบ อ่าสิบหกเดือนสิบนะฮะ สิบหกเดือนสิบนะฮะ เลขที่ออกก็คือศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก สองตัวท้ายอยู่ที่หกหนึ่งนะครับแล้วก็สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เก้าห้าห้านะฮะครั้งที่สองก็อยู่ที่ ห้าสามหนึ่งนะครับ ต่อกับงวดวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับเลขที่ออกก็คือสามสี่ห้า แปดเก้าแปด แล้วก็แปดเจ็ดครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็สี่สี่เก้านะครับครั้งที่สองก็ สามสองแล้วก็แปดครับ ได้ครบแล้วครับ ของงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดฮะแต่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเราจะไป ดูกัน ที่ชุดสรุปกันเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะการคำนวณของชุดนี้ก่อนนะฮะ นี่แหละครับมาหาหลักสิบก่อนเลยฮะ หลักแรกนี่ฮะ ก็คือหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็สิบหน้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยบวกตัวไหนครับ เป็นหลักหมื่นก่อนนะครับหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ไปที่หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งใช้แค่สองชุดนี้แหละครับสามหลักนี้บวกกันเลยครับ เสร็จแล้วไปวางที่หลักสิบเลยฮะ ก็จะเป็นเก้าบวกกับหก ได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกกับศูนย์ได้สิบห้าวางที่ห้าเลยครับ ชุดนี้มีตัวเดียวครับ ห้าเสร็จแล้ว เราก็จะไปลองเทียบดูนะครับเนี่ยมันจะเป็นห้าบนนี่นะฮะตัวที่เข้านะครับหาต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่ หาข้อมูล ของงวดหนึ่งเดือนเก้านะครับไปหาเลขวันที่สิบหกเดือนเก้าครับ ตามหลักข้างบนเลยนะครับตามขีดข้างบนได้เลยนะฮะ เพราะสูตรก็จะเหมือนกันทุกงวด ทุกชุดเลยนะฮะ ศูนย์บวกกับหนึ่งได้ศูนย์ครับบวกกับสามได้สี่วางที่สี่เลยครับ จะไปเทียบดูงวดต่อไปก็คือเนี่ยสี่หลักสิบนี่นะฮะ ต่อเลยครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าครับ หาข้อมูลของวันที่หนึ่งเดือนสิบนะฮะ ตามนี้เลยครับหลัก หมื่นหลักสิบ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบ ของครั้งที่หนึ่งนะฮะ วางที่หลักสิบเลยครับเจ็ดบวกกับเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกกับสี่ อ่าก็ได้สิบแปดครับวางที่แปดตัวหลังตัวเดียวนะครับ ได้เลยนะครับไปเทียบดูแต่ชุดนี้มันจะเข้าหลักหน่วยนะฮะ ก็บอกแล้วว่า สูตรนี้ไม่ได้เน้นนะครับเอาเน้นที่เข้าไว้ก่อนเลยนะฮะ ตามนี้เลยครับงวดต่อไปนะครับวันที่งวด ข้อมูลของหนึ่งเดือนสิบนะครับหลักหมื่น หลักร้อยหลัก สิบของ สามชนะครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็วางที่ ตำแหน่งหลักสิบครับเจ็ดนะครับบวกกับแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกกับสี่ได้สิบเก้าวางที่เก้าเลยครับ นะฮะแล้วก็ไปเทียบดูครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้ามันก็จะเก้าในหลักสิบนะฮะอันนี้เข้าตรงนะฮะ ไปต่อครับ ไปดูงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าเนี่ยหาข้อมูลของหนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะก็นี่นะหลักสิบ หลักหมื่นหลักร้อยและก็หลักสิบ สามชนะครั้งที่หนึ่งนะครับวางที่หลักสิบนะฮะห้าบวกกับ เก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกกับห้าได้สิบเก้าวางที่เก้าครับนะเป็นตัวเดิมเลยนะครับนะฮะไปเทียบดูก็คือเก้านะฮะมันได้เก้าแปดเลยนะฮะ หลักงวดต่อไปครับงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดฮะหาจากข้อมูลนี้เลยครับจำสูตรนี้ครับ แล้วก็จะมาคำนวณสิทธิ์วางที่หลักสิบเลยนะครับ มันก็จะได้สี่นะครับบวกกับสี่ได้แปดครับแปด บวกกับสี่ได้สิบสองวางที่สองเลยครับสูตรนี้ก็จะมาไม่เหมือนกับสูตรอื่นเลยนะได้ที่สองนะครับหลักสิบนะฮะ ของงวดประจำวันที่สิบหกเดือน สิบเอ็ดครับ สิบหกพฤศจิกายนนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูหลัก หน่วยกันครับหลักสิบหาได้แล้วนะฮะ มาดูกันที่ข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ หลักข้อมูลหลักหน่วยเขาว่าไงบ้างนะฮะก็จะเป็นหลักแสนนะฮะบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองแล้วก็สิบหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกคงที่ที่หนึ่งนะฮะ หลักแสนก็คือ นี่นะฮะหลักแสนครับแล้วก็ไปที่ร้อย ร้อยหรือสิบฮะร้อยนะฮะ อ่าอันนี้อาจจะ นะร้อยหน้าครั้งที่สองนะฮะกับสิบหน้าครั้งที่ สองนะครับชุดนี้ก็จะ คำนวณกันเลยครับแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะฮะ เก้านะบวกกับสองได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกกับสี่ได้สิบห้าวางที่ห้าเลยครับตัวหลังตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีนะฮะบวกคงที่ด้วยหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นหกครับนะ ชุดนี้ครบแล้วจับคู่ครับ เราก็จะจับคู่มันจะได้สองหางด้วยกันนะครับสองเม็ดนะฮะห้าห้าครับ ห้าห้าแล้วก็ห้าหกครับ เสร็จแล้ว เราไปดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนเก้าครับหนึ่งเดือนเก้านี้เลขที่ออกก็คือห้าศูนย์หกสามห้าหกนะแล้วก็จะเป็นสามหนึ่งสองตัวอยู่ที่ห้าหกครับเข้าตรงๆเหมือนกันครับชุดนี้นะครับ อันนี้เราเน้นบนครับเข้าที่บนนะครับ ชุดแรกผ่านไปครับมาดูชุดต่อไปเลยครับ งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าครับข้อมูลของหนึ่งเดือนเก้านะฮะหลักแสนครับ หลักร้อยสัปดาห์ครั้งที่สองแล้วก็สิบสัปดาห์ครั้งที่สองชุดนี้เราก็จะมาคำนวณเสร็จแล้วก็จะวางหลักหน่วยครับ ห้าบวกกับศูนย์ได้ห้าครับบวกกับหนึ่งได้หกครับวางที่หกครับ ตามสูตรครับต่อไปอีกหนึ่งแต้มนะฮะคงที่นะครับเป็นหกกับเจ็ดนะครับ แล้วเราก็จะมาจับคู่กันแล้วครับชุดนี้ครับเสร็จแล้วนะฮะ หาได้ครบแล้วเราก็มาจับคู่กันเป็นสี่หกครับ สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา เช็คผล การออกรางวัลงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนเก้าครับศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก สองตัวอยู่ที่ห้าแปดเข้าที่สี่หกครับ นะ เด็กบนนะครับ สูตรนี้ไปดูกันยาวๆเลยหลายงวดมากเลยนะฮะ สำหรับสูตรนี้ฮะไปหางวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบครับข้อมูลของสิบหกเดือนเก้าครับ หลักแสนนะหลักร้อยและก็หลัก สิบบนนะ เป็นหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ แล้วก็วางที่หลักหน่วยนะครับชุดนี้นะครับเป็นศูนย์บวกกับห้าได้ห้านะครับห้าบวกกับหนึ่งได้หกครับ วางที่หกครับแล้วก็ไปต่อที่หนึ่งแต้มนะครับตาม สูตรนะครับก็คือเลขคงที่ที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหนึ่งนี่นะครับ เป็นหกกับเจ็ดครับชุดนี้นะครับ สองตัวหกกับเจ็ดนะเสร็จแล้วเราก็มาจับคู่กันครับ ชุดนี้นะครับก็จับคู่กันมันก็จะได้นะครับแปดหก แล้วก็แปดเจ็ดครับ แปดหกแล้วก็แปดเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คผลครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบนะฮะเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด สองตัวอยู่ที่เจ็ดเจ็ดมันเข้าที่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดครับชุดนี้เข้ากลับกันนะฮะ เป็นเลขบนนะครับแต่เข้ากลับนะฮะ เลขมันออกก็คือเจ็ดแปดนะครับชุดนี้นะฮะนี่นะครับ มาต่อครับแต่ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะฮะเราเน้นเข้าก่อนนะเราไม่ได้เน้นปักหลักนะชุดนี้นะครับ มาดูต่อนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบข้อมูลของหนึ่งเดือนสิบนะครับเลขหลัก แสนบวกกับหลักร้อยหน้าครั้งที่สองแล้วก็สิบหน้าครั้งที่สองครับคำนวณเสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะครับชุดนี้นะครับ แปดนะครับบวกกับห้าได้สิบสาม สิบสามบวกกับสามได้สิบหกครับวางที่หกครับอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดนะฮะ เป็นหกกับเจ็ดครับ เสร็จแล้วจับคู่เลยครับ ชุดนี้นะครับมันก็จะจับคู่แล้วมันก็จะได้ เก้าหกครับ เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตรวจสอบดูข้อมูลนะครับเนี่ยมันมีสองเม็ดเองนะฮะสองหางนี่นะฮะ ข้อมูลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกแล้วก็หก หนึ่งนะครับมันจะเข้าที่เก้าหกตัวนี้ครับเข้าตรงๆด้วยนะฮะ สูตรนี้ก็มีทั้ง ตรงทั้งโต๊ะเนี่ยนะฮะ มาต่อกันนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับ หาจากข้อมูลงวดประจำวันที่หนึ่งสิบหกเดือนสิบครับ หลักแสนบวกกับหลักร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองนะครับเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็จะมาวางที่หลักหน่วยนะฮะ ก็จะเป็นศูนย์นะครับบวกกับห้าได้ห้านะฮะ ห้าบวกกับสามได้แปดนะครับมันก็จะได้ ชุดนี้ก็ได้แปดครับ วางที่แปดครับตัวเดียวนะฮะแล้วก็จะมี ต่ออีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเก้านะครับตามสูตรนะฮะ บวกเลขคงที่อีกหนึ่งเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วจับคู่ครับชุดนี้ครับได้เสร็จแล้วนะฮะหาครบแล้วแล้วก็จับคู่เป็นเก้าแปดฮะ แล้วก็เก้าเก้าครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คผลเลยครับได้ครบแล้วเราก็จะลองเช็คผลชุดนี้ดูนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับเลขที่ออกก็คือสามสี่ห้าแปดเก้าแปด สองตัวท้ายอยู่ที่แปดเจ็ดครับไปดูที่ผลคำนวณเอาไว้ก็คือเก้าแปดครับชุดนี้ครับอันนี้เข้าตรงนะฮะ เป็นเลขบน ดูแล้วนะฮะทั้งหมด ห้าชุดด้วยกันนี่นะครับที่เลขมันวิ่งมานี่นะฮะมันจะเข้า เลข ตรงทั้งหมดสี่ชุดแล้วก็เข้าโต๊ดอยู่หนึ่งชุดนะฮะแต่ทั้งหมดถือว่าถูกทั้งหมดนะฮะ เข้าทั้งหมดทุกชุดเลยครับ เดี๋ยวมาดูต่องวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะมาตัวไหนครับงวดนี้เลยนะครับงวดที่ต้องการดูนี่นะฮะ หลักแสนครับแล้วก็หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองครับ คำนวณง่ายมากครับชุดนี้ครับวางที่หลักหน่วยเลยนะฮะ ก็จะเป็นสามนะครับบวกกับสามได้หกครับหกบวกกับสองได้แปดวางที่แปดนะครับแล้วก็ต่อไปอีกหนึ่งแต้มถ้าตามสูตรครับ เลขของที่หนึ่งนะฮะก็จะเป็นแปดกับเก้าครับชุดนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาจับคู่ชุดนี้ครับ เป็นงวดของ สิบหกเดือนพฤศจิกาครับสิบหกเดือนสิบเอ็ดครับ จับคู่ได้สองแปดครับ แล้วก็สองเก้าครับ ผลชุดนี้เป็นยังไงบ้างฮะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับชอบหรือไม่ชอบฮะ ก็จะแตกต่างไปกับอีกหลายๆชุดที่คำนวณมาเลยนะฮะ ชุดนี้นะครับ ถ้าเราเติมหลักร้อยนะฮะหลักร้อยนี่ช่องส่องหวย คิดว่าน่าจะเป็นห้า หก แล้วก็เจ็ดฮะ ลองเติมดูนะครับนี่ฮะจะเป็นห้าสองแปดห้าสองเก้าใช่ไหมฮะหกสองแปดหกสองเก้าเจ็ดสองแปดเจ็ดสองเก้า มันมีโอกาสที่จะได้ไหมฮะถ้าสองแปดสองเก้าเข้ามานะฮะแล้วก็หลักร้อยตัวนี้เข้านี่ไม่แน่เลยนะฮะอาจจะได้สามตัวนะฮะ ได้ครบแล้วนะครับสำหรับ สองตัวที่เราหากันอยู่นี่นะฮะก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูชุดสรุปกันนะครับว่า ในชุดสรุปของช่องส่องหวย ที่คำนวณมาทั้งหมด ประมาณสักสิบสาม สิบสี่ชุดนี่นะฮะ มันจะมีตัวไหนบ้างครับลองดูนะฮะว่าสรุป ชุดสรุปนะฮะ รวบรวมทั้งหมดเลยนะครับที่คำนวณมานะฮะ ชุดสามตัวก่อนนะฮะ สามตัวนี่ก็จะเป็นตั้งแต่ชุดแรกที่คำนวณมาเลยนะครับนะฮะ จะเป็นสี่แปดศูนย์นะฮะ สี่เก้าศูนย์ สี่สี่ศูนย์ดูแล้วก็เอาไปพิจารณาครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับไม่ใช่ว่าไป เสี่ยงชุ่มเอาทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะเยอะเลยนะฮะ เราก็ ว่ากันไปตามสูตรนะฮะ สูตรว่ายังไงก็ว่าไปตามนั้นนะครับนะฮะสามเก้าหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะไปต่อที่ สามเก้าหนึ่ง แล้วก็หก เก้าหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็น หกศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็หกเก้าหกมันจะหลายชุดหน่อยนะครับก็เลือกเอานะฮะ หกศูนย์หก แล้วก็ เจ็ดเก้าหก เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหกก็ถูกแล้วนะฮะ แล้วก็เจ็ดศูนย์หกนะ แล้วก็จะมีห้าเก้าหก ห้าเก้าเจ็ดนะ หลายชุดนะฮะ ก็จะเลขมันก็จะเยอะหน่อยนะฮะ หก เก้าหกนะฮะ แล้วก็หก เก้าเจ็ดครับ ก็จะมีตัวที่มัน ไอชนกันอยู่นะฮะ อย่างอย่างชุดสามตัวนี้นะฮะมันก็จะหมดเท่านี้นะฮะชุดสามตัวครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้นะฮะตัวที่ชนนะฮะ ขีดไว้ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็น ชุดที่ ทั้งสองชุดนะครับแต่ว่ามันมาชนกันนี่นะฮะ มันมีตัวไหนอีกฮะที่ชนนะฮะ ก็ ห้าสี่แปดห้าเก้าศูนย์มันก็มีแค่สองชุดนี้นะครับที่ชนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเลือกดูตัวชอบกันนะฮะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อนะว่าชุดนี้ที่ชุดสามตัวนะฮะ มาดูชุดสองตัวครับ ชุดสองตัว สองตัวอันนี้เป็น บนแล้วก็ล่างเลยนะฮะ ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็จะเป็น หกเจ็ด ชุดที่ไม่กำหนดว่าบนล่างมันก็เป็นบนล่างนะหกเจ็ดหกแปดครับ หกเก้าฮะ หกศูนย์ฮะ หกหกครับ เก้าหนึ่ง เก้าแปดนะศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด สามศูนย์ สี่ศูนย์ สองแปดฮะ แล้วก็สามแปด แล้วก็สี่แปด อันนี้เป็นชุดสองตัวบนล่างครับ เดี๋ยวมาดูชุดบนอย่างเดียวนะฮะ ชุดบนอย่างเดียวที่คำนวณไว้นี่นะฮะบนนะ บน สองตัวบน อันนี้ชุดบนอย่างเดียวเลยนะครับนี่ครับมีห้าแปดฮะ หกแปดครับ สองแปด สองเก้าก็ ชุดนี้แหละครับเพิ่งคำนวณเสร็จนี่นะฮะ แล้วก็มีเจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ด ห้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดครับ สองตัวบนนะครับ บนอย่างเดียวนะครับอันนี้ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวเลยนะฮะมันก็จะมีเลขนะฮะ หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้าครับนี่ฮะล่างให้ตัวนี้เท่านี้เลยครับ มีแค่สี่ชุดนี้ฮะเลขล่างครับ สำหรับท่านที่ชอบเลขวิ่งนะฮะ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับตัววิ่งเด่นนะฮะ ก็จะมี ตัวให้เลือกก็คือนี่เนี่ยหกมีแปด มีเจ็ด แล้วก็มีเก้าครับ เนี่ยตัวเลือกที่จะให้เลือกดูเลขวิ่งเด่นสำหรับ ช่องส่องหวยนี้สำหรับเลขวิ่งนี่จะไม่พลาดเลยนะฮะในสี่ตัวนี้จะต้องเข้าอย่างต่ำๆก็หนึ่งตัวหนึ่งถึงสองหรือสาม อาจจะมีประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาเลือกดูกันนะครับว่าชอบชุดไหนกันบ้างครับในสามตัว ดูสามตัวกันนะครับ แอดเอง ก็ชอบชุดนี้นะครับ เจ็ดหกเก้า ตัวที่ชอบนะห้าเก้าเจ็ดนะฮะ ห้าเก้าหกนะฮะ ก็จะไป ชุดนี้นั้นเลยนะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสามตัวถ้าเป็นศูนย์มานะครับศูนย์มาจะเลือกตัวไหนได้นะฮะ ก็มีนะฮะชุดนี้นะครับ นะถ้าเป็นศูนย์นี่นะฮะ ถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งจะมาไหมงวดนี้ แต่ในสูตรไม่ค่อยจะเจอเลยนะฮะส่วนมากแล้วก็จะไปเจอกันที่ เจ็ดแปดและก็เก้าซะมากกว่านะในชุดนี้นะครับ เลือกสองตัวนะครับสองตัวตัวไหนเด่นที่สุดนะฮะ จะชอบตัวนี้นะครับนี่นะฮะหกเจ็ดหกแปดนะฮะ ตัวเด่นๆในหกเก้าสามตัวนี้นะฮะ จะมีโอกาสที่จะมาสูงสุดไม่แน่เลยนะฮะตัวเก้าแปดเนี่ยอาจจะมาอีกก็ได้นะฮะ แล้วก็ สองแปดสองเก้านะฮะตัวเลขที่คำนวณเพิ่งจะใหม่ๆสดๆนี่นะฮะสองแปดสองเก้านะฮะ นี่นะหกแปดอีกตัวซ้ำเลยฮะตัวชนนะฮะห้าแปดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีนะฮะเจ็ดหก นะหกแปดหกเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าชุดสามสามชุดนี้มีโอกาสมาได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ไอ้สี่ชุดนี้นะครับนี่ฮะ ตัวเด่นๆนะครับก็นี่ฮะตัวเด่นฮะเด่นสุดๆมีสองตัวนี้ฮะเจ็ดกับแปดงวดนี้ฮะ อ่าหกด้วยนะฮะ แต่เก้านี้อาจจะมา คือในสูตรนี้มันมาชนน้อยหน่อยนะฮะ ก็จะชนมากที่สุดก็คือหกกับแปดกับเจ็ดนี่นะฮะสามตัวนี้ฮะเด่นที่สุดครับ เท่านี้แหละครับสำหรับการ จะมาเลือกชุดนี้นะครับ มีโอกาสไอ้จุดเจ็ดแปดนี่จริงๆแล้วนี่นะฮะ มันก็มีโอกาสมาได้นะฮะถึงจะมาซ้ำกับตัวเก่า ก็ไม่แน่เลยนะฮะ อาจจะมาบนก็ได้นะฮะตัวเก่างวดที่ผ่านมาเนี่ยมาล่างใช่ไหมฮะ งวดนี้ถ้ามาบนเนี่ยใส่ตัวเลข ไอ้ ไอ้นี่เข้าไปนี่นะฮะ ตัวหลักร้อยเข้าไปนี่นะฮะอาจจะมีห้าในห้าเจ็ดแปดนี่หรือว่าหกเจ็ดแปด ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนี่ยดูทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวย่อดูทั้งหมดว่า จะมีตัวไหนบ้างนะฮะสำหรับ ชุดนี้ด้วยนี่นะฮะ ดูกันไปครับเอาไปพิจารณากันดูเลือกกันดูนะฮะแต่ถ้าจะเล่นทั้งหมดเลยนะก็คงจะหนักมากเลยนะฮะมันเยอะมากนะฮะ ทุกชุดแต่ทุกตัวเลข ที่เขียนมาคือตัวเลขที่ผ่านการคำนวณมาทั้งหมดเลยครับ เพราะการจำนวนสูตรมีหลายชุดมากนะฮะสำหรับชุดของช่องส่องหวยนี่นะฮะ ก็หลากหลายสูตรด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรเฉพาะ สูตรปกติอย่างเดียวนะจะมีข้ามงวดด้วยนะฮะแล้วก็จะมีไขว้กันไปไขว้กันมานะฮะสูตรผสมเนี่ยนะฮะ ตัวไหนจะมาก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับงวดนี้จะมาตัวไหนนะฮะ ขอให้เลยทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้ก็ส่งท้ายกันตรงนี้นะครับสำหรับงวดนี้แล้วก็จะไปเจอกันงวดใหม่นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบสองนะฮะก็คือหนึ่งธันวานะฮะ ก็คงจะไปเจอการคำนวณของงวดวันที่หนึ่งธันวานี่ ก็คงจะ หลังหวยออกแล้วนะฮะก็คือวันที่สิบเจ็ดนะครับหวยออกวันที่สิบหกก็ไปพบกันอีกทีหนึ่งวันที่สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวไปพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ